แล้วเราลงจากสถานี ฝันแรงนะครับตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไป Pat sin leng ไป ภูเขาอีกลูกหนึ่งซึ่งอยู่ไกล มากเลยจากฮ่องกงใกล้จะถึงเมืองจีน นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป อ่านี้อ่ารถขบวนนี้รถ ไฟฟ้าขบวนนี้ก็ก็จะไปเมืองจีนจะเข้าไปเมืองจีนครับ แล้วเราลงก่อน เพราะเราไม่ได้เข้าไปเมืองจีนเราก็จะ ขึ้นไปฝันแรงจะไปปีนเขา นะครับ ก็จะไปทางนี้ลงจากรถไฟแล้วก็จะขึ้น ขึ้นทางนี้ไปกัน นะครับ อ่ะแล้วก็ออกมาทาง ตัว เอ สาม นะครับ แล้วก็ไปหารถกันต่อ
A 三嚟嘅。
เอ สาม อ่ะลงมาทางนี้ลองดูแล้วนะเพราะว่ามาครั้งแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่มาถึง เอ สาม แล้ว รอรถ ขึ้นรถ นะฮะ แล้วก็เดิน นะครับรถสีฟ้าอยู่นั่นนะ รถเมล์เล็ก เดินไปจอดอยู่ รู้สึกคนก็เยอะเหมือนกันนะนี่ ไม่เคยเตะได้อยู่เคยเนี่ยชายหาด
我覺得係，
ฮะ
我覺得係。
คนนะ ก็รอขึ้นไป เขาเหมือนกันครับ
誒粉誒
นะ อ๋อขึ้นรถ
誒冇㗎，
ฮะ
五十二 B 喎
สักยีดี บีอ่ะ ทำไมบี
B 啊，五十二 B 啊，
哇，都多人呢，
呢個係咪五十二 B 啊？
係啦，B 係啦 ออกไปแล้วไม่ทันต้องรอรถคันใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นรถเราจะบอกอีกทีนึงอันนี้คนก็รอ คิวขึ้นรถกันนะครับแล้วเราจะไปที่หนึ่งคนเยอะมากเลยเหมือนกันวันนี้วันไปปีนเขาอันนี้เป็นวันจันทร์ หลายๆคนก็หยุด เพราะว่าภูเขาลูกนี้เขาก็บอกว่าเดินไม่ยากทางเดินสบายหรือ เอ่อก็มีคน สูงอายุ เอ่อ คนแก่ไม่ค่อยมีวัยรุ่นเท่าไหร่ แสดงว่าเดินไม่ลำบากนะครับ อ๋อ คิวกันอยู่นะครับตอนนี้กำลังจะขึ้น รถไปก็ต้องใช้บัตรโอโตปัสอย่างนี้นะครับขึ้นรถ แล้วก็ถึงจะดูเอาแล้วกันว่าขึ้นรถไปถึงจะไปถึงไหนกัน แต่แล้วเราวันนี้เราก็นั่งไปสุดสายเลยนะครับ นั่งไปสุดสายเลยเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกัน ไม่ใช่ โอเค อ่ารถก็สองเหรียญเองอ่ะ ครับ เดินมาถึงแล้วแย่แย่ โอเค เฮ้ยเดินมาถึงตรงนี้มีห้องน้ำ สาธารณะวางอยู่ตรงกลาง กลางเขาพอดีเลยครับอ่ะแล้วเราต้อง ก่อนจะขึ้นไปข้างบนเราสงสัยต้องเข้า สักพักหนึ่งก่อน โอเคครับ อ่ะตอนนี้ก็ มาถึง เขื่อน กักเก็บน้ำนะครับ มีสองทาง ให้เราไปแล้วเราต้องเลือกดู ป้ายมาทางไหน เราต้องรอดูก่อนนะครับ อ่ะดูดูแผนที่เดี๋ยวให้ดูไป no swimming นะครับ เป็นเขื่อนกักเก็บน้ำ แล้วเราก็ เอ้ยข้างบนนั่นก็ขึ้นได้ ข้างนี้ก็ขึ้นได้ เป็นเขื่อน
行邊度啊？
เจีย
唔該，我想問八仙嶺行呢邊係定？
哦，我唔識啊，sorry，八仙嶺我真係唔知。呢度上去流水響。
เออ
流水響啊！咁得啦，真係唔係。
โอ
我哋去呢邊。
โอเค
唔該晒。
อือฮึ
佢都話上咗啦。
ไปทางนี้ นะครับตรงนู้น
哇！呢度幾靚，新世界上。
โอเค เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เราเดินมาถึงอีกที่หนึ่งหลังจากเราอ้อมทางเขื่อนนี่มาก็เป็นเขื่อน ที่มาถ้าจริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นเขื่อนน้ำใสดีเหมือนกันนะครับ ไปที่หนึ่ง ไม่รู้ใช่ทางนี้หรือเปล่า เมื่อกี้ก็มารู้สึกมีคนลงมาน่าจะใช่เพราะว่าก็สิ้นสุดแล้วล่ะ อ่ะงั้นเราต้องขึ้นทางนี้แล้วครับ
你身體影
โอเคครับเดี๋ยวดูก่อน อ่ะเราขึ้นไปทางนี้ นะครับก็มีคนขึ้นไปก่อนหน้านี้ของเราไป แล้วก็จะ ขึ้นตามไปที่หลังตอนนี้เราแวะ นั่งพักแป๊บหนึ่งก่อนขึ้นไปทางนี้นะครับ ไปนี่ โอเค มาถึงตรงป้ายเขาจะบอกว่าเดินไปทางไหนทางไหนนะครับเราก็ ไปตามที่แผนที่เมื่อกี้เราดูกันแล้ว เราจะขึ้นไปตามป้ายนี้แล้วกัน นะครับแล้วก็ขึ้นเขาลูกนี้ไป ตามเส้นทางนี้แล้วกันนะครับ เอาแล้วก็ไป ไปกันเลยไป go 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 let's go ครับ เราก็จะเลี้ยวซ้าย มาทางนี้ป้ายนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นไปทาง อ่ะ
八仙嶺。
ขึ้นมาหน่อยนะขึ้นไปข้างบน
有屎啊！你小心啊！嚇，有屎。
ครับก็ตั้งแต่เดินมาเนี่ย ก็มาถึงทางขึ้นพอถึงทางขึ้นสามชั่วโมง เมื่อกี้เดินมาก็เกือบครึ่งชั่วโมงละ เฉพาะทางถนนอย่างเดียวคราวนี้ก็ สามชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับ โอเค โอเค ตอนแรกเขาบอกว่าป้ายเขียนว่าสามชั่วโมง เราคิดว่าไม่น่าถึงสามชั่วโมงหรอกเพราะเราเดิน ขึ้นเขามาแล้วตั้งหลาย ที่คงไม่กลัวมันคงไปไวกว่าถึงสามชั่วโมงแต่ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะเดี๋ยวขอเวลาพัก แป๊บหนึ่ง ขึ้นมาถึง ทาง ตีนเขาแล้ว นี่ ที่จับ แสดงว่าวิวตรงนี้มันน่าจะ สวย คนน่าจะมายืนดู วิวตรงนี้ โอเคครับตอนนี้เราขึ้นไปกันต่อไปไป ถึงเขาแล้ว นะครับ สงสัยก็จะต้องเดิน ไป นู่นแน่เลย เห็นเขาลูกนู้นไหม คิดว่าน่าจะใช่
哇！呢度靚啊！
นั่นสินี่อ่ะ เขาแล้วนะครับ นี่ก็คง ไกลแต่แต่ถ้าป่าที่แรงอยู่ตรงนู้นจริงเรา ก็ต้องประมาณนี้แหละเขาบอกว่าสามชั่วโมง นี่ก็ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ยังไม่ถึง แค่ตีนเขาอยู่เลย โอเค ระวังระวังหน่อยนะครับ ผมก็เกือบลื่นหลายทีแล้ว ไป รู้สึกทางนี้ มันได้ก้าวจะสูงกว่า ทางที่ไปทางนู้นนะครับ โอ้ใช้พลังงานเยอะมากเลย ค่อยๆขึ้นมา ค่อยมา มาถึงช่วง ที่บันได สูงอีกรอบหนึ่งนะครับกำลังจะขึ้นไปข้างบนละ อ้าวไปโอ้โห ได้เลย ทีแรกนึกว่าจะเดินง่ายๆกว่าเดิม พอได้พักแป๊บหนึ่งก็ ขึ้นดันต่ออีก ไป ไปจะถึงละไป ต้องเลี้ยว รถคดไปอีกเอา เลี้ยวไปเลี้ยวมา จะขึ้นก็ไม่ขึ้น ทำทางแบบไหนวะ เลี้ยวไปเลี้ยวมา ขึ้นไปเลยก็ไม่ได้ จะได้จะได้รู้ทีเดียวไปเลย นั่นนะครับ เป็นเมืองจีนแล้วนะครับเนี่ย นี่เราก็จะติดเมืองจีนและภูเขาที่ติด ล้อมรอบกับเมืองจีน ตรงนั้นเรียกว่าซ้ำจันนะครับ ซ้ำจัน เซินเจิ้นเออใช่เซินเจิ้นบ้านเราเรียกเซินเจิ้น เซินเจิ้นนะครับนี่ติด กับภูเขาลูกนี้ป่าสิ้นแรงเดี๋ยวที่เราจะขึ้นไปกัน เดินขึ้นไปเราก็เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปอีก นี่ก็เกือบชั่วโมงละ ยังอยู่ตีนเขาไม่ถึง ข้างบนอยู่เลย โอ้โห กางเกงนี่ก็เริ่มเปียกแล้วครับเสื้อข้างในเริ่ม เปียกหมดแล้วไปทำไงก็ต้องไปถึงข้างบนก่อน โอ้ย อ่ะใกล้ถึงแล้ว นี่นิดเดียว เห็นแล้ว ทางไป แสงสุดท้าย เราต้องไปให้ถึง สุดท้าย โอ้ นี่ไงโอ้ ใช้ได้เลย อากาศโอ้ลมเย็น โอ้ย ขึ้นไปทางนี้หรือขึ้นไปทางนู้น นู้นเห็นไกลๆนะครับยังเห็นมองเห็นเซินเจิ้นอยู่เลย ภูเขาขึ้นมา ไปยอด ใกล้จะถึง หมายปลายทางแล้ว โอเคไปกันต่อไป ฮะ
น่าจะหาจออย่างเหงา
โอ้ อ้อมไปอีกเหรอ อ้อมไม่ได้ขึ้นเลยเหรอ ไอ้เราก็นึกว่าอยู่ข้างบนนี่ โอ้ อ้อม อ้อมเขาทำไมวะ ไม่ขึ้นไปเฮ้ยมีทางขึ้นอยู่ หายไหมอ่ะ พี่อ๋อ
เจ๊งอ๋อ
ไปทางไหน
ไปไปตรงนี้
โอเคไปตรงนู้นก็ไปตรงนู้นไปไปไป ฮะ ขึ้นจากบันไดมาก็อ่าค่อยอย่างชั่ว ไป ถ้ามาถึงหนึ่งหนึ่งหก ไปต่อ เขาไปต่อ การขึ้นเขาก็ดีอย่างหนึ่ง คือว่าได้ออกกำลังกายด้วย ได้อะไรด้วย ให้ดีอย่างหนึ่งแต่ แล้วก็ต้องเตรียมน้ำมา ให้เยอะนะครับประมาณสักขวดสองขวด ขอไว้ทางลงด้วย ทางขึ้นนี่ ก็หมดไปแล้วเกือบขวดแล้ว เพราะว่ามันอากาศมันร้อนนะครับถ้าอากาศมันร้อนขึ้นเขามัน ใช้พลังงานเยอะเราก็ต้องนั่นด้วย เห็นหิน กรวดหินทรายนะครับ ก็ตามนี้ไปร้อนตามร่องไป อ่า ไปกันไปไปนู่นเห็นคนนำหน้าอยู่ไหมครับ นู่นหรือเปล่าวะเขารุ่นนู้นเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ เห็นป้ายอยู่ข้างบนไป ดูนะครับอืม โอ้เป็นทางหิน หินทางน้ำ เซาะทราย น้ำเซาะทราย ไอ้ ผมมัวจะถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้จะลื่นนะครับ ก็เลยนั่นแป๊บหนึ่ง โอ้ทางนี้ก็ถือว่า อ่า บากดีแล้วข้อเท้าระวังข้อเท้าให้ดีๆแล้วกันนะครับ อย่างนี้ดีซื้อรองเท้าที่หุ้มข้อได้ก็จะดีกว่า นะครับหรือว่าใครเอาแบบไหนก็ได้รองเท้าวิ่ง วิ่งไต่กีฬาอะไรก็ได้ นะครับแต่ระวังข้อแล้วแต่คนถนัด มาจะถึงป้ายแล้ว ฮะ ถึงป้ายแล้ว อุ้ย นะครับ เอ้ย ฐานจกห้าง มาสิ้นแล้ว สิ้นแล้วนี่ทางขึ้นไป ข้างบนนู่น ขึ้นไป นี่ เห็นวิวทางนี้ก็ สวยๆก็โล่ง ใจแล้วครับ นี่ เห็นไงล่ะ ไม่ได้ขึ้นมาจริงๆเราไม่รู้มันไม่มี ถ้าไม่ขึ้นมาเองก็ไม่รู้หรอกครับว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง ลองขึ้นมาดูกันนะครับเขาลูกนี้เรียกว่าป่าสิ้นแหลง นะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกันต่อ มาถึงแล้ว
你呢度咧？呢度咧？明唔明白？咁遠嘅。
สวยไหมครับต้องขึ้นมาเองนะครับบรรยากาศอย่างนี้ต้องขึ้นมาเองดูได้เองนะครับ เราก็เดินมาเมื่อกี้อ่านดูจากป้าย บอกว่าทางที่เรามาข้างหลังนี้นะครับที่เรา พักชมวิวข้างหลังเนี่ยนะครับแล้วเราอ่านดูจากป้าย กว่าจะไปถึงประมาณสองชั่วโมงครึ่งทางป้ายเขาบอกนะครับ
Huh?
โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะยาวไกลขนาดนี้เดี๋ยวลองไป
Oh my god.
สองชั่วโมงครึ่งก็สองชั่วโมงครึ่ง เราคิดว่าเราไวกว่าเราต้องไปไวกว่า โอ้ ผมรู้แล้วทำไม ทั้งสองชั่วโมง นู่น ขึ้นไปข้างบนนู่นนั่นเอง โอ้ ว่าแล้ว นึกว่ามันเขาลูกนี้ซะอีก ไป ไหนก็ไหนๆละ ขึ้นมาแล้วก็ต้องไปกันต่อยาวๆ ลองดูว่าจะกี่ชั่วโมงกัน ไงครับ ขึ้นมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นฝั่ง อันนี้เป็นฝั่งฮ่องกงกันแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศสวยมาก โอ้ สวยมากเลยครับ อันนู้นน่าจะเป็นฝั่งเมืองจีนนะบ้านนี้ ฝั่งเซินเจิ้น ใช่เปล่าไม่รู้ ผมก็พูดไปเรื่อย นี่เขานี่เพราะว่ามันก่อนนี่มันก็ติด นี่ครับโอ้สวยมาก โอ้ถ้าเกิดกล้องผมดีๆซูมดีๆผม บรรยากาศสวยมากต้องขึ้นมาเองครับยังไงก็ต้องขึ้นมาเอง พูดบรรยากาศไปเหมือนขี้โม้อะเอามาดูเองแล้วกันนะครับ สวย โอ้บรรยากาศขึ้นมานี้ครับ สวยมาก โอ้อันนี้ก็ เที่ยงจะบ่ายโมง แดดจะร้อนหน่อยหน่อยนึง แต่ว่าว่าโหขึ้นมาจริงๆสวยมาก อือหือ แต่ก็เดินไกลหน่อย ใช้ความอดทนหน่อยแล้วกัน นะครับ ขึ้นบันไดกันต่อ จริงแล้วมันก็คล้ายๆกันแหละบันไดโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะถ่ายรูป เกือบไปแล้ว บันไดจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ตรงไหนแค่นั้นเอง ฮะ ร้อนนะ นี่มาอากาศหนาวยังร้อน ถ้าอากาศร้อนเนี่ย โคตร เพราะมันเขามันที่สูงกว่ามันจะร้อนกว่าธรรมดา ไปกันต่อ ทางยังเหลืออีกยาว ไปไปไป โอเค you okay?
โอเค
โอเคไป ไปไปไป
ไปไปไป
โอ้โห ไปจะถึงแล้วไปนั่น โอ้ ไป มาก็เห็นเลยครับเพราะตอนนี้มันช่วงเที่ยงบ่ายๆโมง แดดจะร้อน มันจัดไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปก็จะถึงข้างบนละก็ ค่อยว่าอีกทีนึง เดินขึ้นมาก็ถึง ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งแปด อ่ะ ใกล้ถึงยังวะ หนึ่งหนึ่งแปด มันจะถึง นั่นแหละ อ้าวไปกันต่อ ไปกันต่อไม่งั้นหลังจากนั้นหกโมงเย็นเราคงไม่ได้ลงเขาแน่ถ้าเกิดไม่รีบไปตอนนี้ เพราะว่าขาลงก็ขึ้น สามชั่วโมงกว่าขากลับก็ต้องอีกสามชั่วโมง ประมาณนี้ คิดว่านะประมาณนี้ เราก็มาถึงยอดอีกยอดหนึ่งแล้วมองลงไปตรงนู้น เห็นเป็นตรงนู้นไหมครับที่ นู่นนะครับอ่าเป็นลูกตุ้มอะไรนั่นเรียกว่าต่ายโมซานอันนู้นเราไปกันมาแล้วอันนั้นเป็นเขาที่สูงที่สุดในฮ่องกง เราไปกันมาแล้วทางขึ้น ง่ายกว่านี้เยอะ ง่ายกว่านี้เยอะ จริงๆแล้วคนที่อันดับสูงสูงสูงเนี่ยจะทำแบบทางขึ้นง่ายๆหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าครั้งนี้อันนี้ น่าจะเหนื่อยกว่าเก่าอะไรนะ ให้ค้างขึ้น ไม่ค่อยมีคนแต่ก็มีคนรอ ต่อแถวต่อแถวอะไรเรากันอยู่นะครับ ไปเราก็ไปกันต่อ เพราะมันเป็นที่จุดชมวิวไปไปไป